เรียนประมุขมีคนบุกรุกสาขาต้าอีก่อกวนยกใหญ่หัวหน้าสาขากลัวต้านไม่ไหวขอกำลังไปช่วยอีกแรงหนึ่งครับ
ผู้บุกรุกเป็นใครกันนะฮะ
ชายสามหญิงหนึ่งมีคนหนึ่งพูดจาหยาบคายด้วย
แค่สี่คนเจ้าก็ต้านไม่อยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ
อ๋อคือ
เห็นทีไม่ต้องดื่มเหล้าแล้ว อ๋อ น้องชายเราไปดูกันดีกว่าปะ อ๋อได้สิพี่ใหญ่ไป
อืม
ผู้เฒ่าไป ผู้เฒ่าไปประมุขมีเรื่องด่วนจะหารือเชิญท่านไปพบเดี๋ยวนี้เลยครับ
อืม อืม ตอนนี้ประมุขอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ริมทะเลสาบ
นำทางไป
ครับ
พี่เสี่ยง
นะ
ท่านก็มาด้วย
เอาก็ประมุขบอกว่ามีเรื่องด่วนจะหารือก็รีบมาเลย
ก็ไม่รู้สำคัญอะไรนักถึงได้ตามเรามา
อืม นั่นสิ
ผมจะไม่ใช่นัดหมายกับซีเซียมีการเปลี่ยนแปลงนะ
โอ้ขึ้นไปถามเดี๋ยวก็รู้เองอะนะ
อ้าวเชิญเชิญ
อืมเชิญเชิญ
ผู้เฒ่าทั้งสองประมุขรออยู่นานแล้ว เชิญขึ้นเรือเถอะ
อ๋อ
อืม
ฮึบ
เฮ้ย
เออ
อืม
หน่อย
เฮ้ย
อ้าวอ้าวยังไงกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยมันเขาเรียกว่าหักหลังนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
จัดการเฮ้ย เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยวาง เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
อืม
ระวังนะคนลวง
หนีไปก่อนเร็ว
เฮ้ยจับเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฮะเฮ้ย ฮะ เฮ้ยจับมันให้ได้ เฮ้ยจับเฮ้ยอย่า เฮ้ย จับเป็นให้ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยรู้แล้ววะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่เนี่ย ทรยศเจ้าหลังลง
ผู้เฒ่าทั้งสองล่วงเกินแล้ว วันนี้ถือเป็นวันดีของพรรคยาจกเรา เพื่อมาให้พวกท่านทำเรื่องวู่วาม ก็เลยต้องคุมตัวไว้ชั่วคราว เดี๋ยวสักพักหนึ่งข้าจะขอเข้ามาด้วยตัวเอง ยังไงก็ ต้องขอเตือนเอาไว้ก่อนนะ ถ้าพวกท่านคิดจะหนีแล้วก็ เรือทั้งหมดของเราซึ่งบรรจุกำมะถันกับถ่านไม้เอาไว้ <laughs> ส่วนลูกน้องก็เฝ้าอยู่ด้านนอก ถ้าเห็นสิ่งผิดปกติจะจุดไฟทันที และมาถึงตอนนั้น <laughs> อย่าหาว่าข้าไม่เห็นแก่ความเป็นพี่น้องก่อนแล้วกัน ขอตัวก่อนนะ
ไอ้คนคอย
ปล่อยเขาเถอะ คุณชายเราไปรั่วยางพบประมุขของกลุ่มเจ้าแต่คนก็พักยาจกกลับมาอูซิ เท่ากับให้คุณชายไปเสียเที่ยวบัญชีนี้จะคิดยังไงเนี่ย
คุณชายมู่ยงมีนัดกับประมุขของเราเหรอ
ใช่
นัดไม่นัดก็ฆ่าเท่ากันน่าโมโหจริงๆมีอย่างที่ไหน
แม่นางหวัง
ท่านมาด้วยเหรอ
ใช่ข้าก็มาด้วยอ่ะ พี่น้องทุกคน อ๋อ
เออท่านนี้คงจะเป็นประมุขเฉียวละสิ ข้าคือเปาผู้ถงท่านคงรู้กิตติศัพท์ใช่ไหม
อ๋อท่านเปานี่เองชื่อเสียงเลื่องลือยินดีมากที่ได้รู้จักท่าน
เอ้ยมีใช่มีใช่ชื่อเสียงเรื่องลือที่ไหนมีแต่ชื่อเน่าๆละไม่ว่า <laughs> ใครๆก็รู้ว่าเปาผู้ถงชอบก่อความวุ่นวายปากเสียก็เท่านั้น <laughs> แต่ว่าประมุขเฉียวทำไมมาเจียงหนานสุ่มสี่สุ่มห้าล่ะ ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ
โอ้
ได้ข่าวว่าเปาปูถงขี้คุยเหมือนผายลมฮะไม่ผิดจะได้พูดจริงๆ
ผายลมต้องผายให้ดังแล้วก็เหม็น เมื่อกี้นี่ข้าได้กลิ่นโชยมาแต่ไกลคงมาจากพวกท่านละสิ
<laughs> รู้ว่าเราเป็นใครยังกล้าโอหังอีกแล้วเนี่ยฮะ
โอ้ย
ทำไมจะใช้กำลังกันเหรอคนอย่างข้าชอบการชกต่อยที่สุดนะ
ท่านชอบต่อล้อต่อเถียงข้าต่างหากที่ชอบชกต่อยอ่ะ
ฮะพี่เฟิงท่านก็มาด้วยเหรอ
เฮ้ย
ไม่ดีหลบไม่ดีหลบไม่ดี
สูงเจ้า
เฮ้ย
มามาดีแล้วมา
เฮ้ย เฮ้ย
ข้าชอบมีเรื่องอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ยดูสิว่าใครจะได้กว่ากัน
เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวน้องสี่เป็นยังไงบ้างฮะ
พี่เฟิงพี่เฟิง
เป็นไง
ข้าข้าไม่เป็นไร
ฮะ จะ เฮ้ย น้องสี่น้องสี่ เฮ้ยเยี่ย
เฮ้ย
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 ไปได้แล้ว
ผลัดกันสู้เลยงั้นก็ขอประลองด้วยคนหนึ่งแซ่เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ย
เอา
พี่ฟง
ท่านเฉิน เออให้ท่านฟงกินยาถอนพิษก่อนดีกว่านะ
มันมาท้าทายเราก่อนฝีมือไม่เบาซะด้วยถ้าช่วยไว้จะเป็นเรื่องใหญ่นะ
งั้นก็เถอะนะแต่ว่าเรายังไม่ได้เจอตัวการกลับทำร้ายลูกน้องอย่างนี้ดูจะน่าเกลียดไป ยังไงก็ให้มีมารยาทไว้ก่อนดีกว่านะ
ลองประมุขมาตายด้วยน้ำมือของมู่หยงผู้ชัดๆถ้าคนมันต้องชดใช้สิ
ให้ยาถอนพิษก่อน เรื่องอื่น ไว้ว่าทีหลัง
ครับ ประมุขเราถือคุณธรรมยิ่งนัก นี่คือยาถอนพิษ
อ๋อขอบคุณผู้เฒ่าเฉิน ขอบคุณประมุขเฉียว เออ ขอถามผู้เฒ่า ยาถอนเนี้ยใช้ยังไงคะ
ดูดพิษที่บาดแผลออกมาก่อนค่อยทายาขึ้นไป ดูดพิษออกมาไม่หมดถึงใส่ยาเข้าไปก็ช่วยอะไรไม่ได้
อืมขอบคุณค่ะ
ช้าก่อน
ทำไมคะ
ให้ผู้หญิงดูดไม่ได้
เพราะอะไร
แมงป่องชนิดนี้นะมีพิษเย็น ผู้หญิงเป็นธาตุหยินหยินบวกกับเย็นพิษจะยิ่งกำเริบ
พี่เปาเลิกสู้สักทีเถอะมาช่วยพี่ฟองก่อน
ข้าดูให้เองก็ได้นะ
ฮะ
เออพี่ใหญ่ให้ข้าดูดีกว่า
ทายาเร็วเข้า เร็ว พี่ฟง ขอบคุณคุณชายต้วนมาก
อ๋อไม่เป็นไรหรอกลุกขึ้นเถอะลุกขึ้นเถอะ
เออเออเออ
ลุกขึ้นเถอะ
มา
เออ เออเออขอบคุณมาก ขอบคุณ คุณชายที่ช่วยชีวิตข้าไว้
โอ้ยเรื่องเล็กน้อยไม่ต้องเกรงใจข้าหรอก
เอ้ย ชีวิตข้าในสายตาคนอื่นเป็นเรื่องเล็กนะแต่สำหรับข้านี่เป็นเรื่องใหญ่ ฮะ เออ อืม อืม เอายาขึ้นไป ประมุขเฉียวเปี่ยมด้วยคุณธรรมสมเป็นผู้นำพรรคใหญ่อันดับหนึ่งในยุทธภพข้าขอเลื่อมใส
ชมเกินไปแล้ว
เออนี่ วันเนี้ยข้าเป็นฝ่ายแพ้ ข้ายอมรับด้วยใจ วันหลังถ้าเจอกันอีกเราค่อยมาสู้กันใหม่
ยินดีเสมอ
อืม อืม เท่าส่งข้าขอชี้แนะวรยุทธ์ท่านบ้างเลย
นะ
พี่ฟงอย่าสู้อีกเลยท่านยังไม่หายดีนะ
เฮ้ยไม่สู้ก็เฉยเชิญเซ่
ไอ้ยานั่นน่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
เอ้ย
ตั้งค่ายตีสุนัข
เฮ้ยเฮ้ย ตั้งค่าย ตั้งค่าย
มามามาเฮ้ยเฮ้ยสามสามคืนเคยสู้มาแล้ว
พี่ฟองพี่เปาพอได้แล้วเพราะท่านสู้ใครติดสุนัขของพระยาจกไม่ได้แล้วนะ
ขอสู้แป๊บนึงนะถ้าไม่ไหวจริงๆแล้วก็จะหยุดละเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อยากรู้อยากรู้
เดี๋ยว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 เฮ้ยปล่อยกันออกไป เขาบอกให้ปล่อยได้ยินไหม ไม่แพ้อะไรกันเล่าบ้าจริงเฮ้ย
ช้าก่อน
ไม่ไปแล้ว
เฮ้ยเฉียดนะเฉียด
เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กรงเล็บมังกรชิงลูกแก้วพี่เปา มือซ้ายเขาจะจี้หน้าอกท่าน
อ๋ออ๋อ
มือขวาจะฟาดเอวมือซ้ายจี้จุดลมปราณแล้ว
ว้าว จะเอา
ท่านี้เรียกว่าหยาดฝนโปรยปลาย
โอ้ยโปรยไปกระเถานั้นนะเจ้าบอกตอนนี้เราถูกเล่นงานยับเยินแล้วน่าจะบอกแต่แรกจะได้รับมือถูกอ่ะ
เขาลงมือเร็วมากก็ต้องคิดก่อนก็เลยบอกไม่ทันเนี่ย
วันนี้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทำให้สกุลมู่หยงเสียหน้า
นี่ ท่านทั้งสอง เชิญตามสบาย
นี่ ประมุขเฉียว ฝีมือข้ากว่าท่านจริง แต่ว่าที่แพ้นี่ไม่ค่อยหนำใจเท่าไหร่อ่ะ ถ้าอยากจะขอคำชี้แนะอีกสักยก
โอ้ได้เชิญท่านฟงลงมือได้เลย
อืม นี่คือพลังปราบมังกรเหรอ โลกนี้ยังมีวิชาล้ำเลิศแบบนี้อยู่อีกเหรอเนี่ยฮะ
ข้าเพิ่งฝึกไม่นาน เป็นการปล่อยไก่มากกว่า
นี่ ท่านน่ะทำตัวเกินไปละ ชาตินี้ข้าอย่าหวังเอาชนะท่านได้เลย ขอลา
พูดยังไงเออแปลกแปลก
ไปละ สู้ไม่ได้
รู้ตัวไง
ปากแข็ง
พี่สาม
ฮะ
ท่านว่าคุณชายไปวัดเส้าหลิน ที่นั่นคนเยอะกว่าอาจจะมีการชกต่อย ข้าจะไปดูลาดเลาก่อนแล้วท่านตามมานะขอตัวก่อนไปละ
เออไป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  สู้เขาไม่ได้ก็ต้องยอมรับถึงฝึกอีกสิบปีก็ยังแพ้อยู่ดีนะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
เรายังไม่ได้แก้แค้นกับรองประมุขมา ทำไมท่านประมุขปล่อยคนไปง่ายๆกันล่ะ
เรามาเจียงหนานคราวนี้ จุดประสงค์เพื่อแก้แค้นเราประมุขมาเท่านั้น แต่หลายวันนี้ ข้าใช้สติตรองดูแล้ว คนที่ฆ่ารองประมุขมา อาจจะไม่ใช่มู่หยงฟู่ก็ได้